ส่งงานครับ Civic เอฟ ดี นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะครับ คันนี้เข้ามาจากโปร ห้าพัน นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะฮะ ก็ คันนี้ไมล์เท่าไหร่โอ้โห เป็นไง ไมล์ห้าแสน ห้าแสนสอง นะฮะ ก็ ไม่ใช่ปัญหา <laughs> นะฮะ โอเค ก็คันนี้ท่อเดิม ล้อเดิมโรงงานนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ มันตื่นแล้วฮะ เมื่อกี้สายไฟมันหลุด นะฮะ โอเค ก็จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ได้จูนห้านาที สิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตาเล่นกัน รถใหม่ห้าแสนสอง เอฟ ดี พันแปด วิ่งยังไงนะฮะ รอรถตู้เข้าไปแป๊บหนึ่ง ฝนจะตกไหมเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวมีไปแถวพระรามห้าต่อครับ มีจูนอีกคันหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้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  อ่ะไป โอเค เป็นไง ขนาดหัวฉีดเดิมๆอ่ะ ยังหนาเลย หัวฉีดเดิมๆ เอฟ ดี เนี่ย ตั้งวาล์วเครื่องสมบูรณ์สมบูรณ์กรองอากาศใหม่ๆเนี่ย หนาตึบ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic เอฟ ดี นะฮะ คันนี้น้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งนะครับ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานลองดูครับ แตกต่างจากรถท่านยังไงนะฮะ แล้วก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ นะฮะ แล้วก็ ตอนทำเช็คให้หมดนะฮะ หัวเทียนคอยจุระเบิด แรงดันน้ำมัน แล้วก็ระบบน้ำนะครับ แล้วก็ P-Tuned นะครับหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ งานจูนนะครับ ตั้งว่าไม่รับนะฮะ เพราะผมทำไม่เป็นนะฮะ ผมมีทีมช่างนะครับ อ่า โอเค P-Tuned นะครับ มีบริการจูนนอกสถานที่ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda นะฮะ ก็เจอเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับ FD นะฮะ โปร ห้าพัน น้ำมัน เก้าหนึ่ง ล้อเดิม ท่อเดิม โรงงาน กออากาศเดิมนะครับ ขอบคุณครับ